ครับ โอ้โห ดูเจ้าอ้วนยืนอย่างเท่เลยนะครับ
ไหวหรือเปล่าครับ
อันนั้นควานอ้วนขึ้นได้ไหมควานอ้วนขึ้นได้ไหมควานอ้วนเอ้ยโอ้โห โอ้โหหนักหนัก ครูผาบอกว่าหนักหนักควานอ้วนมากเลย ฟังพี่ดาวทำไงนี่ เตะ โอ้ยเข้าไปแล้ว โอ้แมงอีนูนทำไมไม่จับเอาล่ะลูก สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังขันเงินนะครับ ครับ วันนี้ ก็มาอยู่ที่ซุ้มท่าทรายเหมือนเดิมนะครับผม อยู่กับน้องๆกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ
ไปเด้อ
ซุ้มท่าทราย วันนี้น้องช้างของเราจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะครับผม ไป
สวัสดีครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมตอนนี้น้องช้างเดินออกกำลังกายนะครับ ต่อกันเป็นแถวเรียงหนึ่งครับ
ช่อง
แถวยาวเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ดูครับหุ่นใครจะสวยกว่าใครนะครับ
ท่าทราย วันนี้เราก็
โอ้โห
ร่วมทำ กิจกรรม
นี่ปล่อยให้เจ๊เจ๊เขาอยู่ด้านหลังนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนจะเดินออกลำหน้าไปนะครับ
กรรมดีๆนะครับท่านใดที่
โอ้ย แมงจีนูนนี่ทำไมนี่ท้องลง
แวะเข้ามาชม
เยอะจังเลยนี่แมงจีนูนนี่
ท่าทรายได้นะครับผม
ท้องจะลากพื้นดินแล้วนี่
ชมกิจกรรมดีๆนะครับผมที่
เดี๋ยวลัดดูตรงนี้อีกนะครับผม
ช้างพวกเราแล้วก็ทีมงานพวกเราตั้งใจกันทำนะครับ เพื่อจะ มอบความสุขให้กับ
โอ้ย้อนแสงครับ
พ่อแม่ สวยงามมากครับผม ตอนนี้ทั้งหมด1 2 3 4
มาแล้วนะครับ เชือกแรกนำหน้าโดยควานเมฆนะครับ
11
พังพี่ดาวนะครับ เชือกที่สองน้องแม็กกี้
10 นะครับผมวันนี้เล่น10เชือกนะครับผม 11กับ
ควานอ้วนนะครับ เชือกที่สามก็พลายภูผา
บัวทอง ยังไม่ได้ เล่นนะครับผมสวัสดีจ้าควานคำหมื่นและเพื่อนๆของแม่หมื่น
ควานก๊อฟเชือกที่สี่น้องโพเงินน้องใหม่ของเรานะครับ
สวัสดีครับผมพี่นางฟ้านะคะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา
กับ ควาน ตัวน้อยนะครับ
รับชมนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มกิจกรรมนะครับผม
เชือกที่ห้าก็ขุนเงินนะครับผม เชือกที่หก พายชัยมงคลนะครับ กับ
เราก็เดิน
ควาน
วอร์มร่างกายก่อนครับ
ต้นนะครับ เชือกที่เจ็ดก็เป็นพังโบวี่นะครับ พันตาลนะครับ เชือกที่แปด พังสีนวล เชือกที่เก้าแมงอีนูนของเรานะครับ กับควานลิงนะครับผม เชือกที่10ก็เป็นเจ๊คำหมื่นเขาละครับ ฮิปโป ในทีมงานนะครับ น้องโอ๊ตนะครับ น้องเอิร์ธนะครับ โอ้เอาให้อยู่เด้อน้องเอิร์ธเอ้ย นี่ฮะ
หัตถีครับคือเป็น
กิจกรรมอันแรกของเรา
แล้วก็เป็นการแสดงของกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผม
คู่สองเตะบอลก็ได้ครับบอลมาแล้ว
กิจกรรมที่สองเตะฟุตบอล
กิจกรรมที่แรกนะครับผมจะเป็นกิจกรรม
กิจกรรมแรกก็
อุปกรณ์เราไม่ค่อยเยอะ
ยุทธหัตถีนะครับ เสร็จจากยุทธหัตถีแล้วก็
ยุทธหัตถีนี่น่าจะเป็นชัยมงคล
จะ เตะฟุตบอลนะครับผม
แล้วก็ภูผานะครับ ยุทธหัตถีกี่คู่ครับพลัก คู่เดียวบ่
คู่เดียวแล้วครับผม
ยุทธหัตถีคู่เดียวนะครับผม
อ๋อได้ครับผม ไป คู่แรกครับคู่แรก
คู่แรกก็เป็นพลายภูผานะครับผมมาแล้วครับ
คู่แรก ยุทธหัตถี พายภูผากับ พาย ชัยมงคลนะครับผม เดี๋ยว FC จะลืมกันนะครับผม อย่าลืมกันนะครับโอ้โหดูเจ้าอ้วนยืนอย่างเท่เลยนะครับ
ขาไหวหรือเปล่าครับ
อันนั้นควานอ้วนขึ้นได้ไหมควานอ้วนขึ้นได้ไหมควานอ้วนเอ้ยโอ้โห
หนักไกลครับ
โอ้โห
หนักควานบ่
หนักหนัก ภูผาบอกว่าหนักหนักควานอ้วนมากเลย
สวัสดีจ้าชาวช้างสวัสดีครับผมคุณราชวดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆพี่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำกิจกรรมนะครับผม ยุทธหัตถีนะครับ
ชักดาบออกให้ดูหน่อยครับ ควาน ชักดาบออกให้ดูหน่อย โอ้โห นี่ครับ ฉากยุทธหัตถีควานอ้วนกับ ควานต้นนะครับ
เราห่างหายจาก
ภูผากับชัยมงคลนะครับ
หลายเดือนเลยครับผมหลังจากที่ โควิดมานะครับ
นี่ครับห่างหายไปนาน ซ้อมกันวันแรกนะครับนี่ จับใส่กันเลยนะครับวันนี้นี่ จะเล่นแบบไหนจะเล่นจริงหรือเล่นปลอมไม่รู้นะครับนี่ ดูภูผา จะเคร่งเครียดกับงานมากนะครับนี่
ประจำทีมงานเรานะครับผม นักแสดงที่ไปแสดง ต่างจังหวัดนะครับผมคือจังหวัดลำปางและจังหวัด อื่นๆนะครับผมนี่ก็สองหนุ่มก็ไปร่วมนะครับผม
ไปแล้วครับ เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ฟันกันนี่ ฟันอ้วนไม่ฟันกันเหรอ
ดูการโยก
วันนี้ น้ำย่อยกันครับ ลืมดาบครับนักรบเราวันนี้ลืมดาบนะครับ <laughs> นักรบลืมดาบที่พ่อคอยเอ้ย ฉากสุดท้าย
สุดยอดมากเลยครับ
ภูผาขึ้นเหยียบปากเลยนะครับเหยียบปากโอ้โหสะใจมากครับ ท่านนเรศวรทำไมตัวอ้วนจังเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ ยืนยืนสอง
ยืนสวยมากโอ้โห
ยอดมากเลยครับผม
สุดยอดมากนะครับ
เอาผู้ผาหนึ่งสองสาม
ภูผาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมภูผาขึ้นได้ไหมวันทูคอ yes โอ้โห หนักควานอ้วนครับขึ้นไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราจะให้ควานอ้วนลดน้ำหนักครับเพื่อน้องภูผานะครับ
รัวเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับสำหรับฉากนี้นะครับ
กำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับผม
ฉากยุทธหัตถี เป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเราด้วยนะครับ
เพื่อนะครับผม
เป็นกำลังใจได้นะครับ
เพื่อจะมีรายได้ในการซื้ออาหาร็นะครับผม
ก ถ้าท่านใด ประสงค์อยากจะให้แต้มค่าอาหารน้องช้างของเราก็ มานี่เลยนะครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นขุนเงินกับโบวี่นะครับผม
นี่ครับ ท่านใด
นี่น้องขุนโชว์ความรักเลยครับผม
ประสงค์อยากจะ
ยกสูงเลยครับ
นี่ครับ เป็นบัญชีของ
ขุนเงินจะโชว์ยุทธหัตถีกับ
กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ
โบวี่นะครับผม
ท่านใด อยากจะ ส่งแต้มมาให้น้องช้างของเรากลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราก็ได้นะครับ ที่หมายเลขบัญชี
นี่ก็ ช้างซีดอกับช้างพังนะครับผม
408099999370 ธนาคารกรุงเทพนะครับ
ขุนเงินนี่เป็นช้างซีดอแม่โบวี่นี่จะเป็นช้าง
มี 3ท่านที่ดูแลนะครับมีควานโต้งควาน
พังนะครับผม
ลักแล้วก็ควานเม่นนะครับผม เราไปดูคู่ที่ 2กันนะครับผม
น้องขุนสุดยอดครับผม
นี่ยุทธหัตถีนะครับ เอาครับตอนนี้ก็คู่ที่2มาแล้วครับขุนเงินกับพังโบวี่นะครับ
น้องๆเก่งจังชื่นชม มากครับผม
แม่โบนี่เก่งมากเลยนะครับสุดยอดเลย
เอาขึ้นจะขึ้นแล้วครับผม ขึ้นจะยกล้อแล้วเอาขึ้นจะยกล้อแล้วหนึ่งสองโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากเลยครับ
<laughs> ตามด้วยครับตามด้วยตามด้วย <laughs> ตามด้วยครับตามด้วย
เก่งมากๆเลยครับ
<laughs> มีตามด้วยนะครับโอ้ ขอบพระคุณมากๆนะครับเอาคุณเงินขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับโอ้โห สุดยอดครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม เก่งมากๆนะครับ
ครับผมสวัสดี
นี่ครับ ดูโฉมหน้าของนักกีฬาของเรานะครับพังขันเงินกับเจ๊ขมื่นนะครับเป็นประตูนะครับ แม็กกี้จะเป็นผู้เตะเข้าประตูนะครับตอนนี้ น้องช้าง โอ้ ทั้งสองประตูดูฟุตบอลด้วยนะครับดูฟุตบอลด้วย พร้อมยังพร้อมยังชูมือด้วยถ้าพร้อมเอาขันเงินเดินขึ้นไปอีก <laughs> ดูประตูครับเอาแล้วครับ พร้อมแล้ว ไอ้ยะ <laughs> โอ้โหไม่เข้าเก่งมากโอ้โหเจ๊จับได้นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นพายภูผามั่งนะครับผม เอาละครับ ดูครับ ไม่เข้าโอ้โห สุดยอดโอ้ประตูของเราแน่นอนครับ เจ๊ขมืนอีกแล้วนะครับไม่เข้านะครับประตูของเราเก่งมากเลยนะครับวันนี้ ต่อไปเป็นพังพี่ดาวนะครับเอาละครับสู้กันพังพี่ดาวจะเข้าหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยพังพี่ดาวทำยังไงนี่ พังพี่ดาวทำไงนี่ เตะ โอ้ยเข้าไปแล้วโอ้แมงอีนูนทำไมไม่จับเอาล่ะลูก เข้าด้านแมงอีนูนของเรานะครับผม เอาพร้อมยังถ้าพร้อมยกมือด้วย มาแล้วนะครับต่อไปเป็นคิวน้องขุนมั่งนะครับ วันถูวันถูขอ เก็บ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 กันเก็บ น้องขันเงินกลัวบอลนะครับ ต่อไปก็เป็นพายชัยมงคลนะครับผม เอาละครับ โอ้ไม่เข้าครับโอ้โหลูกแรงมากครับ ชัยมงคลเตะแรงมากครับแต่ไม่เข้าโอ้โห ลูกออกด้านข้างไปนะครับผม เอาวันนี้ก็ กิจกรรมของเรามีขีดจำกัดนะครับผม คือก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับเราวันนี้ก็เราจะ
เราไปดูชมหน้า
ลงท้ายแล้วนะครับ
ได้นะครับผม
ก็ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ รอชมคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ กลุ่มสาวหนุ่มสาว ชาวช้าง กลุ่มช้างวัฒนธรรม ช้างท่าทรายนะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีหน่อยเจ้ สวัสดีหน่อยครับขันเงินสวัสดีหน่อยเร็ว จ้าสวยๆหน่อยลูกจ้าสวยๆขอบคุณครับ